ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວໜອມ. ມື້ນີ້ມາຮອດທີ່ພິດສະນຸໂລກແລ້ວທຸກຄົນເນາະ ທີ່ຕິດຕາມເນາະ ກັບ
ມາຂ້າມ
ມາ ໂອ້ ข้ามได้เหรอพี่เบียร์ ไม่กล้า มันต้องข้ามสะพานหรือเปล่า อันตรายนะเนี่ย รถเยอะด้วย นี่ทุกคน ຍົກພັດ ຍົກທັດບຸກອີ່ຫຍັງ ເຊັນທຣັນພິດສະນຸໂລກ. นี่ทุกคน รอรถนี้ก่อน ข้ามอันตรายนะเนี่ย สะพานมีอยู่ พาข้ามมั่วแล้ว วิ่ง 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 วิ่งข้ามมั่ว เออ รถไม่มีอ่ะ รถไม่มี รถไม่มี ข้ามได้ ເຊັນທຣັນໃຫຍ່ອີ່ຫຼີເນາະທຸກຄົນ. ໂອ້ຍ ຂົວ ໄປຫຼັງຂົວເລີຍ. ໜ້າກະແຫ້ງ ໜ້າກະລອກ. ໂອ້ ບັນຍາກາດປັບປ່ຽນບໍ່ທັນ ເບິ່ງຜິວ ລຳ ລຳເດ້ທຸກຄົນ. ເຮັດຈັ່ງໃດຈັ່ງຊິຂາວທຸກຄົນ. ໃຫຍ່ເນາະ ເຊັນທຣັນ ປ້າ ພຸ້ນເນາະ ຄວາມຍາວເນາະ ດຽວຍັງບໍ່ທັນເຫັນຢູ່ຝັ່ງนู้ນເນາະ ຕົ້ນໄມ້ບັງ. ໃຫຍ່ຄັກອີ່ຫຼີ ສອງຊັ້ນບໍ່ ສອງສາມຊັ້ນພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ໂອ້ ໃຫຍ່ແຮງ. ຕອນນີ້ກຳລັງຍ່າງໄປຫຼັງຄົວທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ກຳລັງຍ່າງໄປຫຼັງຄົວເນາະ ຊິໄປຈັດຮ້ານຈັກໜ່ອຍເນາະ ແລ້ວກະຖອດຂອງຂຶ້ນ. ຫົວໜ້າຍັງຢູ່ຫ້ອງຢູ່ ຈັກໜ່ອຍເພິ່ນອອກມານຳຫຼັງເນາະ. ຕອນນີ້ມາກັບພີ່ເບຍກ່ອນເນາະ ທີ່ພັກຢູ່ໃກ້ໆເລີຍເນາະ ຄົນລະຝັ່ງກັບເຊັນທຣັນ. ແຕ່ງໂຕຮຽບຮ້ອຍ ເຂົາໃຫ້ໃສ່ເກີບຜ້າໃບໄດ໋ດຽວນີ້. ຂ້າງໃນຍ່າງໄດ້ຕິບໍ່ນີ້? ນີ້ເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ງໂຕແບບປະມານນີ້ເລີຍເນາະ. ລອງເທົ້າ ບັນຍາກາດ ຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ ບໍ່ລົງຄລິບຫຼາຍວະ. ຈຸດໂຫຼດເດ້ນີ້ເນາະ. ຍັງຊິຍ່າງອ້ອມອີກ ໂຄ້ງໄປລົງ ເພາະວ່າທາງນັ້ນໄກກວ່າບໍ່ຈັກທີ່ວຽງ.
ใช่ ทางไหนใกล้กว่า
ທາງໄກບໍ່?
ไม่ไกล ทางนี้ใกล้อยู่ เพราะว่าตรงนี้อยู่ข้างหลัง ไปก็ถึงเลย จากประสบการณ์ 25 ปี
ປະສົບການ 25 ปี
มาเลย มาเลยเฮีย มาเลย ถึงแล้ว ถึงแล้ว มาเลย เดินมานี่ไง โอเค โอเค ไปดูของก่อนว่ามันกองไว้ตรงไหน ยังไม่เห็นเลยเนี่ย
มันอยู่ตรงเศรษฐีก้าวหน้า
โอเค โอเค อยู่ข้างล่างใช่ป่ะ
ใช่
โอเค
อยู่ข้างล่างใช่ไหม จะถึงแล้วทุกคน จะถึงที่จุดโหลดละ
คิดถึงทุกคนนะครับ FC อย่าลืมให้ซุปเปอร์แตงบ่าวแหนมด้วย ไม่ได้ข้าวมาเลย
ບັນຍາກາດ
FC จากสหรัฐเด้ออเมริกา
11 ໂມງເປີດ ຄົນທົ່ວໄປເຂົ້າບໍ່ໄດ້
สหรัฐอเมริกา
ຕ້ອງເປັນຄົນໃນງານຈັ່ງເຂົ້າໄດ້ເນາະ. ມື້ນີ້ຊື້ໝວກມາກັບຖົງ ກັບບ່າແຂນກັນແດດເນາະ. ທາງຍ່າງຄັກໆເນາະ. ທີ່ຈອດລົດກວ້າງອີ່ຫຼີເນາະ ເຊັນທຣັນ.
จอดรถเหมือนที่
ป๊าด ที่จอดรถเหมือนที่ชลบุรีเลย อู้ ໝໍ້ແບ່ງไฟ อันตรายเลย
ไหน ใช่
เขาไม่ปิดเนาะ
ป้ายเฮียต่อเขาให้ก็ไปทำลืม
ให้เขาอะไรนะ
ฮะ
ป้ายอะไร
ป้ายเข้างานไง
อ๋อ
ไปทำลืม ผมก็เลยตีเนียนของเขา สักทีเถอะพี่ ผมบอก ปรับสักทีเถอะพี่ โอ้ น้ำส้ม ผมเป็นน้ำส้มทำไมทำอลังการเลย
รถใหญ่เหรอ
ใช่ไหม
มีป้ายด้วยเนาะ ถ่ายรูปน่าจะสวยพี่เบียร์ ตรงหญ้านี่ ถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวจะลงไปเอาของขึ้นมา ไปจัดร้านกัน เมื่อคืนนี้เข้าโหลดนี่ ใกล้ๆ เลย
นี่เข้าตรงนี้ได้เลยนี่
เนาะ
ตรงนี้เลย ไม่ไปเข้าตรงนี้ สวัสดีครับ
ครับ ฮอดแล้ว ฮอดแล้วทุกคน จุดโหลด อู้ ฮ้อนเนาะ ฮ้อนคักเนาะ
ร้อน อยู่ข้างล่าง ใช้ทอดเลย โอ้โห
ปลา
ของเขากองไว้ตรงไหน
ดี
หน่อย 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 บอยแบนด์ เสื้อสาลี่
ไหนพี่ เดี๋ยว
เสื้อสาลี่ของเรา
โอ้ นี่ไง นี่ไง นี่ไง
กล้องแล้วเห็นไหม โอ้ ลง
บูธเราอยู่ตรง
ไหนวะ โอ้ โล่งๆ เลยนะพี่ตรงนี้นะ พัดลมนี่ของใครพี่ ของพี่
ไปได้เลย เราอยู่นี่
ไม่
เราอยู่นี่นะ
อยู่ตรงไหน
เนี่ย ของถังแก๊สสองอันเนี่ย ถังแก๊สสองอันเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวเคลียร์ให้ไอ้ลังโฟมอะ
ไป กระดาษไม้เราอยู่ไหน อ๋อ อยู่ที่เดียว ไป
เออ โล่งๆ นะพี่
จะได้เย็นๆ เนาะ
ที่ตากแดดเหรอ นี่ไงหมดเหรอ
นี่เนาะ จุดปรุง
คนขึ้นไปห้องเจ้าเลย
ปอ
นี่
บ่แตกติ
แตกเลยดิ
ไป เดี๋ยวทุกคนอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งใหม่เนาะ จัดร้านก่อนนะ